สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวดิฉันต้องร้องเพลงนี้ให้ฟังนะคะสงสารสมพรพอเถอะงามงอนอย่าโชว์โง่เลย ขนาดอมสากนิ่งเฉยหล่อนก็ยังเผยความโง่ให้เห็น อาปากทีไรเห็นถึงไส้ถึงกึนลำเค็ญพอเถอะนั่งหน้าอีเห็นเลิกสวนประเด็นจะดีเสียกว่า นี่เป็นคำแนะนำที่ดิฉันจะสามารถให้ กับสมพรอดีตสายสมรมิ่งมิตรนะคะ เลิกโชว์โง่ดีกว่าค่ะนั่งหุบปากนิ่งๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้ว่า คุณโง่ขนาดไหน
ว่าไอ้คำว่าไม่ใช่หน้าที่เนี่ย
มอบแต่ความรักที่มีเฝ้าถนอมตอนเจ้ายังอยู
ที่ใครบางคนพูดเนี่ย มัน่พูดออกมาจาก
ใครอาจไม่รู้แต่เรารู้ความจริงในใจ
จากปากของคนที่
เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย
เขาเรียกว่าอะไร แต่คนที่เป็นแม่คน
ฉันเฝ้ารอคอยวัน
มันไม่ใช่หน้าที่ ออกมาจากปากคนที่เป็นแม่คน
เธอกลับมา ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดโอ้ชีวิตอะไรหนักหนา
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น มีเจ้าหน้าที่เยอะแยะมากมาย มีชาวบ้านเยอะแยะมากมาย
ทั้งที่รักและคอยเมตตา
มาให้ความช่วยเหลือ
ยังมีวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรา
หมู่นี้จุดนี้จุดนี้ บางทีก็ขาด บางจุดก็ขาดคน
ดียังรักและคอยหวังดี
บางจุดก็หาคนไม่ทัน
คิดถึงทุกลมหายใจ
เขาบอกว่า ไม่ใช่หน้าที่เขาที่ต้องขึ้นเขาไม่ใช่หน้าที่เขาที่ต้องพาเจ้าหน้าที่ขึ้นต้องพาคนนู้นขึ้นต้องพาคนนี้ขึ้น มันไม่ใช่หน้าที่เขา เพราะ เขาไม่ใช่ เจ้าของเรื่อง ใช่ไหม คิดอย่างนั้นใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องของคุณใช่ไหม คุณถึงบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่คุณ โอ้ยโพดพ่อบอกโม่บอกพาว ก็เพิ่งเห็น มันไม่ใช่หน้าที่มาสร้างว่าพี่น้องพูดออกมาได้ หน้าที่ใครคะ
เคยโอบกอดเธอเอาไว้ยอดดวงหรือไทยตัวน้อย
เขาบอกว่าหน้าที่อะไร ขึ้นเขาจะเป็นหน้าที่เจ้าที่ป่าไม้ เท่านั้น คนอื่นอย่าเสือก
ฉันเฝ้ารอคอยวันเธอกลับมา
อันนี้ไม่ห่วงใครเลยใช่ไหมเนี่ยตอนนั้นอะ
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนผิดโอ้ชีวิตอะไรหนักหนา
ในตอนนั้นไม่ห่วงใครเลย มึงไม่มีใครต้องห่วงใช่ไหม
ทั้งที่รักและคอยเมตตา
เงือดไหลวะ
ยังมีวายกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวัง
คนที่ พาเจ้าหน้าที่ขึ้นเขาพาคนนู้นคนนี้ขึ้นเขา
ดี
ไม่ใช่ว่าเขาไม่เหนื่อยนะ
กล่าวหาว่าเป็นคนผิด
เขาเหนื่อย
โอ้ชีวิตอะไรหนักหนาทั้งที่รักและคอยเมตตา
แต่พอเจ้าหน้าที่หลายคนที่มาบอกว่า เออเจ้าภาพ พาเจ้าหน้าที่ขึ้นเขาหน่อยพาตรงนี้ขึ้นเขาหน่อยตรงนี้ขึ้นเขาหน่อย
ยังลอยกล่าวหาว่าเราย่ำยีความจริงเกิดใจเรารู้ดียังรักและคอยหวังดี
เจ้าภาพเป็นไงวิ่งหนีหางจุกตูด ชี้มาที่ใคร ชี้มากับมาหาไอ้คนที่
ถึงทุกลมหายใจ
มันช่วยหัวปักหัวปั๊มเนี่ย คนนี้ เขาไปบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านพาขึ้นเขาหน่อยเอาผมไม่ไหวครับผมรอข้างล่างครับเดี๋ยวให้คนนี้พาขึ้นนะครับ หูมึงได้ยินไหม
ดิฉันได้เตือนอีเถิกไปแล้วหลายรอบด้วยนะคะว่า ตั้งสติดีๆก่อนจะรีบตีโต้กลับไปน่ะสิ่งที่คุณควรทำคือไม่ใช่ฟังจากอีพวกแอดมินเอามาเล่าเพชรทูลแล้วก็ออกมาแดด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 สวนเขาแบบโง่โง่แบบงูปลาปลายิ่งสวนตัวเองยิ่งหน้าแหกยิ่งสวนยิ่งมั่วยิ่งสวนยิ่งเสียคะแนนตอนนี้คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณกับผัวคุณน่ะ ถูกฝ่ายโจทก์เขาปั่นหัวได้ขนาดไหน โง่เป็นควายจริงๆค่ะ เหมือนควายติดสัตว์จริงๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย มันโง่มากเลยนะ มานั่งเถียงมานั่งย้อนเรื่อง การเสนอตัวขึ้นเขาของผัวตัวเองพาเจ้าหน้าที่พานักข่าวพาสื่ออะไรขึ้นเขา พอน้องบอกว่า มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาเขาเป็นผู้ สูญเสีย คนอื่นก็ไม่ใช่หน้าที่ที่จะต้องพาขึ้นไปจริงๆมันจะต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจพอถอมีป่าไม้เป็นคนพาขึ้น อีนี่ออกมานั่งพูดทำนองว่าไม่ใช่งานของเธอเหรอไม่มีใครห่วงเลยเหรอชาวบ้านก็ออกมาช่วยหาที่เขาพูดเนี่ยเขาไม่มีใครต้องห่วงแล้วค่ะ เพราะสิ่งที่แม่น้องพูดการขึ้นเขาตอนนั้นน่ะมันเป็นการขึ้นพูดถึงการขึ้นเขา หลังจากที่พบศพเด็กแล้วเขาจะต้องสูญเสียอะไรอีกครับจะต้องห่วงอะไร ในเมื่อเห็นศพลูกแล้วลูกตายไปแล้วยังเหลืออะไรต้องห่วง คุณฟังแล้วไม่เข้าใจ แล้วมันเป็นจริงอย่างที่น้องคุณพูดก็คือว่าหลังจากที่พบศพแล้วในช่วงกระบวนการสืบสวนสอบสวน ชาวบ้านไม่ควรจะขึ้นเขาลำพังผัวคุณที่เที่ยวขึ้นเขาไปแล้วก็ไปเอาหลักฐานมาถุงเบ้อเริ่มน่ะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่อง เพราะอย่างนั้นเขาถึงได้สงสัยไงว่าไอ้นี่มันทำไมต้องไปทำลายหลักฐานก่อนวะ เขาไม่ให้ใครขึ้นต้องให้เจ้าหน้าที่ขึ้นเพราะอะไรขบวนการเก็บพิสูจน์หลักฐานมันมีขั้นตอนของมันค่ะ ถ้าไปเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลที่ควรจะทำคือควรจะถ่ายรูปเอาไว้แล้วลงมาบอกเจ้าหน้าที่บอกพิกัดว่าผมพบอันนั้นตรงนั้นตรงนี้ที่ไหนอะไรยังไงหรือโทรศัพท์มาบอกนั่งเฝ้าเอาไว้ แล้วโทรศัพท์มาบอกว่าผมพบไอ้นี่ส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บด่วน ไม่ใช่ว่าเอาลงไปเป็นถุงใหญ่ๆจุดนี้เป็นจุดแรกที่ทำให้เจ้าหน้าที่เขาสงสัยผัวคุณ เพราะอย่างที่เขาบอกพวกอาชญากรเนี่ย มันต้องย้อนกลับมาในเส้นทางเดิมไปดูว่าตัวเองทิ้งร่องรอยอะไรไว้บ้างไปทำลายหลักฐาน การที่ถ้าชาวบ้านที่ขึ้นไปเก็บแบบผัวคุณทุกคนเนี่ยมันจะทำให้เบาะแสที่คนร้ายอาจจะทิ้งไว้มันหายไป ยกตัวอย่างนะคะสมมุติว่า เขาตามเส้นทางที่เด็กหลงไปช่วงหนึ่งเจอมีการหักกิ่งไม้อะไรไว้อย่างนี้ ตรงนั้นมันอาจจะหายไปนะคะ เจ้าหน้าที่เขาถึงประกาศว่าคนไม่เกี่ยวข้องไม่ต้องขึ้นไม่ต้องเสือก ป่าไม้มีนำทางค่ะเพราะอะไรเดี๋ยวถ้ามีคนหลงอีกเดี๋ยวมันจะยุ่งกันใหญ่มันจะกลายเป็นปัญหาซ้ำซ้อน แต่คุณมาพูดให้ เอฟ ซี เข้าใจว่า พ่อแม่เขาไม่ขึ้นเขา จะให้แต่ผัวคุณขึ้นเขา พาไปตามหาลูกลูกตัวเองยังหลงอยู่บนเขาไม่ตามหาไอ้ตอนช่วงหลงน่ะผัวคุณก็ออกมายอมรับเองว่า ขึ้นเขาไปช่วยหาหลานแค่สองครั้ง วันที่สิบสองคืนวันที่สิบสองไปกันในหว่างในคล้ายแล้ววันที่สิบสี่ที่ขึ้นไปพบศพ สองครั้งค่ะผัวคุณไม่ได้ขึ้นเขาทุกวันกลางวันไม่เคยขึ้นเขาผัวคุณพูดเอง ตอนนี้มานั่งตอแหล พยายามจะตีโต้น้องทำว่าฉันฉลาดกว่าฉันอย่างงู้นอย่างนี้ฉันเป็นแม่ที่ดีกว่าเธอไม่ห่วงลูกเธอเลยเหรอทำไมเธอไม่พาเจ้าหน้าที่ขึ้นเขาไอตอนที่เขาหากันน่ะ เขาจัดชุดจัดกลุ่มเป็นแต่ชาวบ้านค่ะยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาอะไรสักเท่าไหร่นะ ตอนที่ยังหาน้องไม่เจอสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ แต่ที่แม่น้องเขาพูดก็หมายถึงว่าหลังจากที่พบเด็กแล้ว พบศพเด็กแล้ว เขาห้ามไม่ให้ขึ้น ใครจะขึ้นต้องแจ้งไม่อย่างนั้นมันอาจจะทำให้ร่องรอยที่คนร้ายทิ้งไว้มันเสียหายไปได้ แต่ผัวคุณเนี่ยทำตัวเหมือนกับอยากรู้ว่าเฮ้ย ใครมันรู้หรือยังว่าว่ากูเป็นคนก่อเหตุ เพราะฉะนั้นใครขึ้นกูจะต้องตามไปด้วยว่ามันได้อะไรบ้างหรือเปล่า ใครมันเจออะไรใครมันเห็นอะไรใครมันพบอะไร เป็นลักษณะของอาชญากรที่คอยเฝ้าติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะได้รู้เขารู้เราทุกย่างก้าว นั่นแหละเขาสงสัยผัวคุณตั้งแต่ต้นเพราะความเสือกของผัวคุณนั่นไง เพราะความเสือกของผัวคุณนั่นไง ตอนนี้ก็มาสงสัยคุณด้วยเพราะว่าคุณกลับคำให้การ คุณให้การกับตำรวจครั้งแรกว่า คืนวันที่สิบเอ็ดฉันกลับถึงบ้านสองทุ่มผัวกลับมาสี่ทุ่มไม่ได้กลับพร้อมกัน แต่ให้การครั้งที่สองบอกกลับพร้อมกันนั่งดูทีวีด้วยกันแต่ดันดูละครคนละเรื่อง คุณโดนด้วยเพราะเขามองว่าคุณไปกลับคำให้การพยายามจะช่วยผัวยืนยันว่าวันที่สิบเอ็ดผัวไม่ได้ไปไหนนั่งดูทีวีกับคุณ ซึ่งจริงๆผัวคุณกับคุณเคยยืนยันไปว่าเที่ยงคืนถึงตีห้าอยู่ด้วยกันจริง แต่ก่อนเที่ยงคืนผัวคุณไปไหนสองทุ่มผัวคุณออกจากบ้านป้าถอนคุณไปทางผัวคุณไปทาง แล้วผัวคุณกลับมาเอารถตอนห้าทุ่มกว่าๆช่วงระหว่างห้าทุ่มเที่ยงคืน ผัวคุณไปไหน คุณเคยบอกนักข่าวว่าผัวไปซ่อมประปา คุณเคยบอกนักข่าวอย่างนั้น นักข่าวก็ถึงพากันขึ้นไปดู เพราะผัวคุณเองก็บอกว่าไปซ่อมประปา นักข่าวก็ถึงพากันขึ้นไปดูไอ้ทางซ่อมท่อประปาที่ผัวคุณเป็นคนชี้นำว่าเนี่ยมามาซ่อมคืนนั้นมาซ่อมประปาตรงนี้ นี่แหละค่ะ จริงๆนะสมพรฉันสังเวชสมเพชเธอมากเลยกับความโง่และอวดฉลาดของเธอ การมี เอฟ ซี เยอะไม่ได้บอกว่ามีเซลล์สมองเยอะนะคะคุณสู้น้องสาวคุณไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นความฉลาดเฉลียววุฒิภาวะการรู้จักพูดการรู้จักควบคุมอารมณ์คุณสู้ไม่ได้เลยชีวิตครอบครัวคุณก็สู้ไม่ได้ ชีวิตครอบครัวเขามีความสุขกว่าเยอะ คุณสู้อะไรไม่ได้เลยจริงๆค่ะคุณยอมรับเถอะ คุณอิจฉาน้องคุณตลอดเวลาใช่ไหม อิจฉาน้องตลอดเวลาที่น้องเป็นคนเก่งน้องเป็นผู้นำ แต่คุณ เป็นได้แค่ฐานรองรับสัตว์แข้งผัว พอเถอะสมพร ยิ่งออกมาโต้โง่ๆแบบนี้เนี่ยถ้าจะออกมาโต้ดิฉันแนะนำนะคะอยากโต้น้องได้ แต่ไปนั่งฟังคลิปของน้องเอง อย่าฟังจากที่คนเพชรทูลที่คนคอมเมนต์มาบอกอย่าฟังจากที่แอดมินมาเล่าอย่างนู้นอย่างนี้ไปฟังเองค่ะเหมือนกับคุณบอกว่าเห็นกับตาหรือเปล่าว่าผัวฉันทำอย่างนู้นอย่างนี้คุณล่ะได้ยินกับหูหรือเปล่า ว่าน้องคุณพูดถึงอะไรเรื่องอะไรวันไหนอย่างไรไปฟังเองค่ะสมพรไปฟังเอง นะ อันเนี้ย เห็นแก่ความสัมพันธ์ ในครั้งเก่าก่อนที่ดิฉันเคยเขียนจดหมายถึงสมพรสายสมรมิ่งมิตรเห็นแก่ความสัมพันธ์ว่าครั้งหนึ่งดิฉันเคยเห็นคุณเป็นสายสมรมิ่งมิตร ดิฉันเตือนคุณนะคะอยากตอบโต้ได้แต่ใช้สติหน่อยแล้วไปดูข้อเท็จจริงจริงๆแล้วค่อยมาโต้ค่ะ ไม่ใช่โต้เพราะความหูเบาใครก็เป่าหูมาว่ายังไงก็ออกมาโต้ทันทีมันยิ่งสำแดงความโชโง่ความอ่อนด้อย มันยิ่งแสดงให้เห็นว่าคุณต่ำชั้นเทียบกับน้องของคุณนี่คุณต่ำชั้นกว่าเยอะเลย ต่ำกว่าหลายขุมค่ะ